คราวนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะออกไปตกปลากันแล้วนะครับสำหรับวันใหม่ของวันที่หนึ่งมกราครับ วันนี้วันปีใหม่แล้วนะครับ ก็คลื่นใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่าลมแรงนะ ข้างในอาจจะดูไม่มีคลื่นนะครับ แต่ลองดูข้างนอกนะลอง
ฝาฝา
อ๋อกี่ปีครับประสบการณ์ตกปลา
สอง
สองปีอะ
สองวิ
น้ำมันน้อย
ตอนเรือเอสเอสอ่ะตอนเรือเอสเขาบอกว่า บอกไอ้ใหญ่มึงอย่ามึงอย่าดุกดิก ผมว่าเฮ้ยไปก็ว่าผมยิ่งกลัวไปใหญ่เลยโอ้ โอ้ยผมกลัวยี่ เดินได้มันละมึงอ่ะ
เอาเอากุ้งไว้ให้แยมเขาอีก
เดินได้แหม
คานมาคานมา
มาแล้วเนี่ย ต้องทิมมันนี่ออกเหรอ
โดนอะไร ฮะ เบียดแม่เบียดมือแม่
ผมท่าเดิมที่เนี่ยแก ผมก็ท่าเดิมเนี่ยผ่านเนี่ย
เดี๋ยวก็จะส่งมาได้ตัวมาตัว ส่งมาเลยเลยนะเดี๋ยวแต่งให้
ของลงนะ
ว่าใจ
หัวไม่ลูก เฮ้ย นี่ เอ๊ะถ้าเล่นพนันนี่แพ้มันอีกเนี่ย
ตัวสวยนะในแต่ไม่ใช่โป่งนะเนี่ย
เหรอ
ดา กำลังสวยเลยตุ่มเนี่ยทำเข้มน่ะ
เออ
ถ้ากุ้งเป็นนะมันตัวใหญ่ไปหน่อย โตแค่ ทำเข้มดาโควิด
ตัวอะไรว่าปิดตัวไงยังไม่เห็นปิดเลยรู้เนี่ย
เฮ้ยนี่ไงโป่งเก่าไงโป่งเฮ้ยโอ้ยตัวโชค
เฮ้ย ผมมา
นี่ตัวนี้โป่งนี่ไอ้โป่งจะออกสีนี่
ผมปิด ผมขำไหมเนี่ย
ไอ้พันพ่อไอ้น่ะ
ดู
เอาปล่อยไว้ปล่อยไว้
เดี๋ยว จ้าจ้าจ้า โดนหรอก ลากตั้งนานเนี่ย กุ้งผมยังไม่กระดิกเลย
ไอ้โป่งมาแล้วครับไอ้โป่งไอ้โป่ง
เฮ้ยแล้วทำไม
ไซส์ใหญ่ด้วยไซส์ใหญ่ด้วย
ทำไมกุ้งผมไม่ดิกอย่างคนอื่นกันเลยอะ
ไอ้ตุก
บอกตา
ผมว่ามัน
ใส่ลมแรง
ปลาอะไรอะเต้ กระบางกระบางครับ อ่า
โอ้ก็นั่นแหละ
อะไรอ่ะ
ปลาเนี่ยโบเนี่ย
เหรอ
ปลาอะไร นี่นี่ไง
ถุงแกไอ้ยปลาปลา
วุดไอ้วุดไอ้วุด
อะไรอ่ะ
ไอ้วุด
อะไรไม่รู้
ที่เห็นเห็นหนูไอ้วุดอ่ะ
โอ้ยบวกพุงมาด้วยอ่ะเลยโต้งเนาะ
เหรอ
ใส่กูได้ตูดข้างไข่ไงใส่กูแก นี่หาเนื้อใหญ่ถุงแก เอ็ดบอกเลยแกหาจากแก
ตัวใหญ่
ไข่แก
กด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 
นอนอ่ะมันได้นอนอ่ะ เข้าถึงขนาดนี้ โอ้ยแย่ดู
พ่อไปกินหนู
นี่ก็ฟังที่ละ
เฮ้ยอุ้ย
ปลาบนหมดเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนพ่อลากเรืออยู่อ่ะมันกดเลย
เอาเลยหยันจัง
นี่ครับเราต้องวางแผนกันใหม่นะครับ เพราะว่าคลื่นข้างนอกมันแรงนะฮะ ต้อง ต้องแบ่งจำนวนคนนะครับเพราะว่าลำนั้นน่าจะมีฝีมือหน่อย
ตอนนี้เราก็ได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
กำลังกลับ
กับข้าวไม่ต้องพูดถึง แก้มก็ยังไม่มี ได้มันได้มันอยู่
แกงเปรี้ยวเลยครับแต่พอแกงเปรี้ยวแต่ตัวแกงเปรี้ยวอะไรครับ
แต่มันกดน้อยไปหน่อยฮะสองโล
ได้แกงในมือได้แกงใน หม้อได้ไอ้ตัวก็ได้หม้อใหญ่ๆเลยตัวก็ได้ตัวใหญ่ๆเลยนะ
เอาใหม่บ้านเก่าตัดออกดีกว่าพูดแย่ได้ปะ
ได้